คุณนายไปทำอะไรมาทำไมขาวสวยจังเลยเดี๋ยวนี้
ก็นี่ไงที่แบบว่าที่หนูอ่ะที่หนูบอกที่หนูบอกที่หนูที่หนูบอกป้าเนี่ยว่าเนี่ยหนูอ่ะอ่าเริ่มเริ่มทำแบรนด์ใช่ไหมที่หนูบอกป้าว่าหนูอ่ะ
เออ อืม
เริ่มคิดมาเป็นแบบทำแบบเป็นปีๆแล้วกว่าจะหาโรงงานได้อะไรได้เนี่ย คือ ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นหนูค้ำใช่ไหมตอนนั้นอ่ะเป็นปีๆตอนนั้นน่ะหนูว่าค้ำ
ใช่ ใช่
ค้ำมาก แต่หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะค้ำแบบอะไรขนาดนั้นนะแต่พอแต่พอไปถ่ายรูปไปดูรูปเก่าอ่ะ
เออเออ อืม
โอ้โหทำไมเราเราเราค้ำมากเลยอ่ะ แล้วแล้วพอพอเนี่ยพออายุเยอะขึ้นเราก็รับไม่ได้เนาะมันเหมือนแบบเราอ่ะมันผิวอ่ะผิวอ่ะ
แต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
อ๋อผิวผิวผิวมันหยาบอ่ะผิวมันแบบผิวผิวมันแบบมันกระด้างอ่ะ
อืม ขาวผิดสังเกตเลยอะ
แต่แต่หนูอ่ะแพ้สารเคมีนะหนูว่าเป็นคนแพ้สารเคมี แต่หนูว่าไปใช้บาง พอเราอยากขาวเราก็ไปใช้บางแบรนด์เออมันมันก็จะแบบมันมันไม่ได้ทีเนี้ยหนูก็เลยแบบว่าโอเค
คนผิวบางอะนะ
หาโรงงานทำเองเลยดีกว่า คืออยากขาวแต่ต้องปลอดภัย
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ ก็ตอนทุกคน่อ่ะอยากขาวอ่ะ
ใช ใช่
ที่ที่ป้าบอกว่าอะไรนะที่แบบตอนนั้นป้าไปใช้อะไรนะที่แพ้น่ะ ที่ว่าอะไรเนี่ยเออ
อืมเออตอนนั้นน่ะ โอ
มันมันเดี๋ยวนี้มันสารเคมีมันเยอะ
้
แต่พอหนูทำเองอ่ะหนูเลือกลงโรงงานใช่ออยงออยไอไอไอ
โอ้โอ้ รอบแรกนะ อืม
ออยต้องปลอดต้องมีออยต้องมีเลขจดแจ้งไอ อ่าโรงงานนี้ต้องได้แบบปลอดภัยอ่ะคือถ้าผ่านหนูได้เนี่ยรับรองเลยว่าแบบคือหนูว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายสุดแม้กระทั่งแอลกอแอลกอฮอล์เนี่ยหนูยังทานไม่ได้เลย
อืมอืม
เออแอลกอฮอล์เนี่ยหนูยังทานไม่ได้เลยแล้วเนี่ยแล้วหนูก็มาทำได้สามตัวก็จะมีเนี่ยพวกเออสบู่คือ
เออ คง คง <coughs> คงดีจริงอะแหละถ้าไม่ดีตัวเองไม่ขาวขนาดนี้หรอก
เออก็ ใช่ก็หนูว่าเอาเอาตัวหนูเลยอ่ะ
อืมขาวใสจังเลย
พิสูจน์เลยอ่ะ ขาวใสแต่ต้องสุขภาพดีด้วยนะ ไม่ขาวกระดำกระด่างไม่อะไรนะที่ขาวแบบ
เหรอ อ่าอ่า
ขาวแบบโอโม่แล้วแบบมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันอันนั้นมันจะโอเวอร์ไปแล้วมันแบบ
อืมอืมอืม
มันจะพอโดนแดดอ่ะ มันจะผิวแพ้ง่าย แต่อันนี้
อืม ไม่มีแพ้
ไม่มีแพ้ส่วนผสมสมุนไพรถ้าแพ้หนูต้องแพ้ก่อนเพราะว่าแม้กระทั่งแอลกอฮอล์หนูแพ้เหล้าหนูยังทานไม่ได้เลย
อืม ชุดหนึ่งเท่าไหร่อะนี่
อย่างเงี้ยชุดนึงเนี่ย ช่วงนี้นะ ถ้าใครสนใจเนี่ย มันได้ทั้งสบู่แล้วก็ทั้งเซรั่มใช่ไหมแล้วก็ทั้งครีมเนี่ย
อืม อืม
ชุดหนึ่งเนี่ยหนูอ่ะตอนเนี้ยเฉพาะช่วงเนี้ยหนูปล่อยแค่สามร้อยสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
โอ้ เพราะทำไมขายถูกล่ะ
ได้ทั้ง อ่าได้ทั้งหมดเลย ได้ทั้งสบู่
อืมอืม
ได้ทั้งอ่าครีมแล้วก็เซรั่ม
เออเซรั่ม
ตัวเนี้ยเนี่ยครีมอ่ะก็มีส่วนผสมของตัวกันแดดด้วยนะ
อืม
เอ่อกันแดดแต่ว่า เอส พี เอฟ แค่สิบเท่านั้น หนูใส่ได้แค่สิบเพราะว่าหนูว่าไปเน้นสารสกัดตัวอื่นที่มันบำรุงผิวทั้งผลัดเซลล์ผิวเอ่อแล้วก็ทั้ง อ่า
เฮ้ยภาพจะมีสิทธิ์จะขายไหม
อ่า <laughs> และรับรองนะ
ใช่ ผิดกัน
อ่ารับรองเลยว่าจะสว่างกระจ่างใสเลย
เออ มันผิดกันเลยอะตาเอ็ม
แต่โดยปกติอะถ้าพวกครีมผิวขาวหรืออะไรทั่วไปอะมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะพอทาแล้วผิวมันจะแห้งหรือว่าสบงสบู่อะเวลาทาสครับอะผิวจะแห้งไม่ชุ่มชื้น
อืม อืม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  เออเออ
อันนี้ผิวอะชุ่มชื้น
ดูนะ
ผิวชุ่มชื้นมาก
ชุ่มชื่นตาเอ็มจับเมียแกแล้วรูปไล้แล้ว
ใช่ ผิวผิวผิวชุ่มชื้นมากแล้วพอพอหนูมาใช้สบู่
อืม โอ้สบู่
สบู่นะสบู่เนี่ยตัว
แพ็คอย่างดีเลย
เนี่ยสบู่ตัวนี้เดี๋ยวหนูให้ดมกลิ่นอันนี้สบู่นะสสครับในตัว แล้วก็อ่ามีทั้งอ่าตัวมะขามช่วยอะไรที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเซลล์ผิวอ่ะบางคนอ่ะไม่เคยถูที่ใครเลยอะไรเลยไม่เคยผลัดเซลล์ผิวอ่ะตัวเนี้ยแบบ เหมือนระเบิดที่ใครเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ได้อย่างดีเลยอ่ะเหมือนระเบิดที่ใคร้เลยอ่ะ
โอ สนใจสนใจ
เออตัวเนี้ย
ยายว่าสนใจ
<laughs> เนี่ยแล้ว
ถ้าพูดถึงเรื่องขี้ไก่นี้
ไม่พอนะตอนแรก
<laughs> แล้วมันจะขาวได้ไงแต่เอ็มดูสิ
จริงแล้วพอตัวเนี้ย
มืดเลย
ตัวเนี้ยไม่พอนะตัวเนี้ยแล้วตอนแรกผมกะว่าทำสบู่อย่างเดียวใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเฮ้ยเราก็อยากได้ทาครีมเพราะว่ามันถึงนุ่มชุ่มชื้นแต่ว่าคนเราโดยปกติต้องทาครีมต้อง
ใช่แต่ชุ่มจริงๆแหละ ชุ่มจริงๆ
อ่าต้องทาครีมทีเนี้ยเราก็เลย
ดูจับผิดกันเลยนะจับยายภาพกับยายนั่นผิดกันเลย <laughs> เอ๊ะ
ทำครีมขึ้นมาใช่ <laughs> สามตัวเนี้ยนะ อ่า ไม่ไม่ได้มีสารเคมีที่อันตรายเพราะว่าหนูแพ้สารเคมี ตัวสามตัวเนี้ยนะเอ่อช่วยให้ผลัดเซลล์ผิวได้เร็วขึ้นเพราะว่าตัวหัวใจหลักอะคือ เอ เอช เอ นำเข้าจากต่างประเทศ เอ่อแล้วก็ เอ เอช เอ ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักในการผลัดเซลล์ผิวต่างๆที่แบบบางคนอะ
เดี๋ยวจะไปโฆษณาพวกไอติมมึง
เออผิวกระดำกระด่างบางคน
พวกนั้นมันก็ชอบชอบใช้นะ
เออแล้วแล้วดูดิคนคนอื่นเขาขายอะเฉพาะช่วงนี้นะแล้วถ้าใครรีวิวให้หนูนะช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าคนซื้อไปแล้วรีวิวให้หนูนะถ้าคลิปไหนที่ถูกใจหรือว่าภาพไหนที่ถูกใจนะหนูมีค่ารีวิวให้เขาด้วย เออมีค่ารีวิวให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะทักเข้ามานะคะใครสนใจทักเข้ามานะคะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อใครซื้อไปเซตแรกในราคานี้เป็นราคารีวิวใครซื้อไปเซตแรกเนี่ย ถ้า คลิปไหนถ้าส่งเข้ามาคลิปไหนโดนใจ รีวิวแบบจริงใจนะคะเราเอาแบบแบบไม่ไม่ต้องเฟซคือใช้เห็นผลยังไงก็คือ รีวิวมาอย่างนั้นเลย อ่าถ้าใครทำคลิปดีหรือว่าเอ่อรีวิวดีนันมีค่ารีวิวให้ถ้านันนำคลิปนั้นมาใช้นันจะทักแชทบอกว่าโอเคนันได้นำคลิปนี้มาใช้นะแล้วนันจะจ่ายค่ารีวิวให้
สวยขึ้นเยอะเลยนะคะ
นะคะ ค่ะ
เข้าใจไหมว่าคุณสวยขึ้นเยอะมากเลย
ขอบคุณค่ะแต่ยังไงก็ทักกันเข้ามานะคะขอบคุณค่ะ
อืม